หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับ น้องบิงน้องไบร์ทครับ พ่อแบงค์เจอเด็กหลงทางอีกแล้วครับน่าอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม ห
ใครน่ะ ครับ
นูมากับใครครับเนี่ย
มาอยู่คนเดียวครับ ผมหลงทางบ้านอยู่
บ้านอยู่ไหนครับ
เลี้ยงช้างอยู่อยุธยา
ฮะ บ้านเขาเลี้ยงช้างอยู่อยุธยาพี่เบสรู้จักปะ ที่ปางช้างใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้างั้นอย่างนี้พ่อแบงค์จะอาสาไปส่งได้ไหมเดี๋ยวให้พ่อแบงค์ไปส่งดีไหมหนูชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อข้าวปั้นครับ
ชื่อข้าวปั้นโอ้โหแล้วดูหน้าเขาสิดูสิทุกคนหน้าเขาเลอะเลยอะพี่เบสไปถูกไหมก่อนอื่นเราต้องซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะ
ตรงเมืองอยุธยามันก็แค่หน้าปากซอยฮะ
พี่เบสครับงั้นเอาอย่างนี้เราจะนั่งรถไฟไปส่งข้าวปั้นดีไหมเนาะแล้วเดี๋ยวข้าวปั้นครับที่บ้านเลี้ยงช้างเหรองั้นที่บ้านมีช้างไหม เดี๋ยวพาพวกเราไปขี่ช้างหน่อยนะไปไหมวิ่งไหม เราจะไปส่งข้าวปั้นแล้วไปขี่ช้างกันก่อนอื่นพี่เบสไปซื้อตั๋วครับ ไปซื้อตั๋วตรงไหนโอเคพี่เบสเข้าแถวเลย เข้าแถวเลยครับ
แบงค์หนูได้ตั๋วแล้ว3 บาท
โอเคไหนนี่ตั๋วรถไฟของเราไป
เดี๋ยวรอรถไฟมา
รอรถไฟกัน โอเคครับทุกคนระหว่างรอรถไฟพ่อแบงค์มีสแน็คแจ็คสองรสชาติที่แตกต่างรับรองว่าอร่อยเผ็ดมันไม่แพ้สแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแน่นอนสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินและสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มแต่เดี๋ยวก่อนนะข้าวปั้นเดี๋ยวเราจะเช็ดหน้าออกดีกว่าเนาะมันดูเลอะอ่ะ เลอะอะไรมาคะเนี่ย
ได้รถไฟมา
ไปเล่นรางรถไฟมาเหรอ อุ้ยทุกคนรถไฟจะมาแล้วเขาบอกให้ไปรอชานชาลาที่หนึ่ง อันไหนอ่ะอันไหนคือชานชาลาที่หนึ่งพี่เบสดูป้ายสิ รถไฟจะมาเลนนี้แหละครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวรถไฟจะมาจอดตรงนี้เด็กๆเห็นเส้นสีเหลืองไหมเราตรงนี้คือเส้นปลอดภัยห้ามเลยมานะบิงต้องอยู่ข้างนี้ถอยหน่อยไม่ได้ไม่ได้โอเค
เราอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้รถไฟมาเราต้องดูเส้นความปลอดภัยด้วยนี่พี่เขายกธงแดงแล้วแสดงว่ารถไฟกำลังจะจอด มาแล้วทุกคนเห็นไหมครับเห็นไหมครับ รถไฟมาแล้วครับ มาแล้ว รถไฟจะจอดแล้วครับทุกคน โอ้โหเด็กๆอุดหูกันใหญ่ตื่นเต้นเหรอตั๋วอยู่ไหม เด็กๆเด็กๆเดี๋ยวให้แม่กิฟขึ้นไปก่อนรอนะแม่กิฟจะนำขึ้นไป ไปตามแม่กิฟไปตามแม่กิฟไป ขึ้นเลยครับ ค่อยๆขึ้นนะครับโอ้คนเต็มรถไฟเลยครับ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะสถานีไหนจำได้ไหม สถานีอะไร
สถานีอยุธยา
โอเค
ถึงแล้วครับ
สถานี
สถานีต่อไปบ้านผมครับ
อ๋อถึงบ้านข้าวปั้นแล้วใช่ไหมโอเค เด็กๆเตรียมตัวนะใกล้ถึงแล้วไม่ต้องใช้ตั๋วแล้วลูกตั๋วเก็บไว้เลย เก็บไว้เป็นที่ระลึก ไป ไป เดินไวเลยครับเดินไวเลยครับตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานีอยุธยาแล้วและที่นี่บ้านข้าวปั้นต้องเดินไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะจะถึงปางช้างใช่ไหมโอเคพร้อมไหมเราจะไปดูช้างกันนะทุกคนรถไฟไปแล้ว บ๊ายบาย
ถึงบ้านผมแล้ว
ฮะ นี่ไงบ้านข้าวปั้นแล้วไหนละช้าง
ช้าง
ไหน
ตำรวจช้างโพลิสนู่น
ไหน ช้างมาเหรอพี่เบสไหนอุ้ยช้างมาทุกคนช้างมาจริงๆเด็กๆอยู่เฉยอยู่เฉยนะอุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ ช้างโปลิสทุกคนเขามีป้ายด้วยฮัลโหล ช้างตัวใหญ่มากหรือมีคนขี่ช้างได้ด้วยอุ้ยข้าวปั้น
เป็ดพ่อ
ข้าวปั้นที่บ้านหนูมีช้างจริงๆอ่ะแล้วมีแบบเยอะกว่านี้ไหม
นู่น
มีอีกเยอะเลยเหรออีก20ตัวเลยเหรอไปทางไหนครับไปทางไหน
ไปทางนู้นครับ
ไปตามข้าวปั้นไปครับ
นู่นเต็มเลยรถตัวเลย
โอ้ตรงนู้นเยอะมากไปเดี๋ยวเราไปขี่ช้างกันครับวันนี้
นั่นไงพ่อผมนั่นไง
เจอพ่อยัง
เจอแล้วครับ
ไหนเสื้อแดงเหรอนู่นนู่นไปพ่อข้าวปั้นมาแล้ว
อ้าวไปไหนมาเนี่ย
ข้าวปั้นหลงทางอยู่สถานีรถไฟบางปะอินเดี๋ยวข้าวปั้นกับคุณพ่อพาไปขี่ช้างหน่อยนะโอเคไหมครับ ไป พาไปขี่ช้างหน่อยไปทุกคนครับเรามาส่งนักข้าวปั้นจนถึงคุณพ่อแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้คุณพ่อข้าวปั้นจะพาไปขี่ช้างครับทุกคนตรงนู้นครับมีช้างเยอะมากไปกันเลยครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวผมจะพามาให้อาหารช้างครับ
มีให้อาหารช้างไหมไปเข้าไปดูข้างในกันเลย นู่นเหรอนู่นไงให้อาหารช้างนี่ครับทุกคนเขาจะมีขายข้าวโพดขายกล้วยเอาไปป้อนช้างได้ด้วย <laughs> ไม่มีแตงกวาเหรอช้างเขากินไหมกินไหมอุ้ยแตงกวามัมมีอะไรอีกข้าวโพดมีอะไรอีกมีอะไรมั่งอ่ะ มีกล้วย อุ้ยให้ได้ทั้งอันเลยเหรอให้คนไหนดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเขาจะกินกล้อง ให้ได้ให้ได้ ไหน กล้วยได้ไหมกล้วย เราให้กล้วยดีกว่า กล้วยมันจะอร่อย นี่กล้วยอร่อย อ๋อ อุ้ยทุกคน ข้าวปั้นมีตรงนู้นอีกเยอะเลยอะตรงนู้นอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้าวปั้นข้าวปั้นไปให้ตรงนู้นกันไปไปโอ้โหเขาหิวกันมากเลย โอ้โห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 หยิบกล้วยเลยฉีกกล้วยมาฉีกกล้วยมา นี่กล้วยโอ้ให้สองอันเลยเหรอมีใครกินกล้วยไหมกล้วยอยู่นี่กล้วย เอาไปโอ้โห ตอนนี้นะครับ ที่บ้านข้าวปั้นมีช้างเยอะมาก เรามาให้อาหารช้างกันครับ โอ้ bye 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 นี่ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มันแก้วฮะ
มันแก้วหุ้ยเอาไปให้ตัวเล็กกัน ตัวเล็กชอบกินมันแก้วไหม กินไหมครับมันแก้ว โอ้โห ให้ตัวเล็กอีกให้ตัวเล็กมั่ง ตัวเล็กเริ่มหิวแล้ว นี่บิงบิง นี่ ทุกคนช้างตัวเล็กเขาน่ารักมากเราสามารถแตะได้ นี่แตะได้ด้วยโอ้โหนี่ช้างตัวเล็กน่ารัก
นี่ตัวนี้ชื่อขวัญข้าว
ฮะช้างชื่อขวัญข้าว ตัวนี้เหรอโอ้ข้าวปั้นรู้จักชื่อช้างทุกตัวเลยเหรอ แล้วตัวนี้น่ะ ตัวนี้ชื่ออะไร
น้องปกป้อง
ฮะชื่อน้องปกป้อง นี่ช้างตัวนี้ชื่อปกป้อง เอ้าให้ปกป้องกินหน่อย ปกป้องปกป้อง นี่ โอ้ ใบใหญ่มาก ให้ตัวไหนใบ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกินสองอย่างพร้อมกันเลย กินสองอย่างพร้อมกันโอ้โหตัวใหญ่มากครับ ระหว่างที่เราถ่ายรูปอยู่มีช้างข้างหลังด้วย เราไปเล่นกับช้างกันต่อเลยไหมไปเล่นกับช้างได้เลยครับ bye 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 นี่ นี่ นี่เด็กๆ เดี๋ยวเราให้เด็ก4คนนี้เข้าไปถ่ายรูปกับช้างไปเลยครับ เดี๋ยวช้างเขาจะมีท่าด้วยนะ เวลาถ่ายรูปเขาจะทำท่า นี่เขาทำท่านั่ง เชิญเลยครับข้าวปั้นเดินไปหาเลยครับ1 2 3นี่ช้างยิ้มช้างยิ้มนี่ โอ้โห น่ารักมาก สนุกไหมครับข้าวปั้นครับ นี่คือบ้านของข้าวปั้นใช่ไหมเราสามารถขี่ช้างได้ไหม
ขี่ได้
ขี่ได้เหรอเราพาพี่เบสไปขี่หน่อยสิน้องไบร์ทขี่ช้างกับข้าวปั้นไหม ขี่เหรอโอเคไปตามพ่อแบงค์มาโอเคครับน้องไบร์ทและนี่คือตั๋วขี่ช้างดูสิเป็นรูปช้างเลยถือไว้ครับตั๋วของตัวเองใช่น้องบิงยังเป็นเด็กเล็กเราขึ้นไปข้างบนนู้นครับนู่นข้าวปั้นขึ้นไปแล้วไปขึ้นข้างบนเลยครับ เราจะขึ้นไปขี่หลังช้างกันครับโอ้ช้างมาแล้วโอ้ยดูนี้สิโอ้ดูผิวของช้างนี่นู่นครับตัวนั้นครับเราจะขึ้นตัวนั้นช้างเนี่ย1ตัวสามารถรับผู้ใหญ่ได้2คนครับหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่1เด็ก2ก็ได้นะครับโอเคนู่นข้าวปั้นจะขึ้นแล้วครับข้าวปั้นกับคุณพ่อจะขึ้นแล้ว ผู้ใหญ่จับเด็กขึ้นไป โอ้โห พี่เบสพี่เบส โอ้โห
แล้วอย่าให้ช้างกินไม่หมดจะ
โอ้โห ไปแล้วครับ พี่เบสออกตัวไปแล้วครับโน่นไปแล้วอ่ะตั๋วส่งตั๋วนะครับ ส่งตั๋วนะครับ ไป เดี๋ยวผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่ขึ้นก่อน โอเค bye bye ไปแล้วอุ้ยช้างมันโยก ทุกคน ช้างมันโยกเยก bye bye ไม่ต้องปิดตาลืมตาได้ ไม่ต้องกลัว ช้างมันโยกตาม เราก็โยกนะ เราทำตัวโยก นี่เราทำตัวโยก ทุกคน ทุกคน ดูหัวเราสิ ดูหัวเรา หัวเราโยกเยก
ครับบ้าง
ข้าวปั้น bye bye นี่เราเดินใกล้กันเลย ช้างตัวนี้มันโยกแรงอ่ะ โอ้ ตรงนี้นะครับ เราจะเดินกลับ เราจะเลี้ยวกลับแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะทุกคน พร้อมไหม เกาะให้แน่นๆเหมือนเดิม พิงหลังไว้ โอ้ ช้างกลับตัวแล้ว ตอนนี้นะครับ เรานั่งอยู่บนหลังช้างนะ ช้างกำลังเลี้ยวแล้ว ช้างเลี้ยวแล้ว ไป กลับกันครับ พี่ครับ ตัวนี้มันขยับแรงปะ ใช่ไหม
เขาอายุเยอะแล้วครับ
อ๋อ ตัวนี้อายุเยอะใช่ไหม
แล้วกินเยอะแล้วเขาอ้วนครับกิน
อ๋อ ทุกคน เราได้ช้างตัวที่อายุเยอะแล้วเพิ่งกินอิ่มไง มันจะโยกแรงหน่อย เพราะว่าท้องเขาใหญ่ เรากำลังจะลงกันแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ
ไว้ลงก่อน
ต้องระวังมือนะครับ
ระวัง ระวัง เอามือออก เก่งมากลูก เก่งมาก โอเคครับทุกคน ข้าวปั้น ที่บ้านข้าวปั้นมีช้างตัวใหญ่เยอะมากๆจริงๆด้วย และข้าวปั้นก็ปลอดภัยแล้วได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้ว ข้าวปั้นมาถึงบ้านแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดี
รู้สึกดี
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆที่มาส่งข้าวปั้นใช่ไหม โอเค ข้าวปั้นปลอดภัยแล้วนะ เดี๋ยวพวกเราจะกลับกันก่อนนะ โอเค บ๊ายบายข้าวปั้นหน่อยครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะข้าวปั้น ข้าวปั้นไปหาพ่อเลย พ่ออยู่นู่น บาย โอเคครับทุกคน วันนี้ทั้งสนุกและมีความสุขมากๆ ที่ได้ช่วยข้าวปั้นกลับบ้าน และสุดท้ายอย่าลืมกันนะ สแน็คแจ็ค 2 รสชาติที่แตกต่าง อร่อย เผ็ด มัน สแน็คแจ็ค รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน และสแน็คแจ็ค รสกุ้งคั่วพริกเกลือ ซองสีส้ม รับรองอร่อยไม่แพ้สแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแน่นอน เปิดใจลองรสชาติที่แตกต่าง สแน็คแจ็ค ขนมดีของคนดี งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะ บ๊ายบาย